สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเช้า อาอ้อยพาอาหน่อยไปตลาดนะคะ ฝนตกริน น้องขับแต่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดทุกมื้อทุกมื้อก็เป็นไข้อยู่นั่น มื้อนี้อาอ้อยก็จะขับรถพาน้องไปซื้อของตลาด มาขายอยู่ร้านนะคะ ถ้าน้องไปเองอาอ้อยบ่ได้พาไป ถ้าฝนตกหรือมีอุบัติเหตุหยังอาอ้อยก็ได้พาไป ต้องขอโทษค่ะอาอ้อยขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงอาอ้อยนะคะ เป็นห่วงอาอ้อยขับรถเว้าในช่อง อาอ้อยจะพยายามระวังค่ะ เพราะว่ามันเป็นห้องส่งที่ดีสำหรับอาอ้อยค่ะ มันปล่อยได้ทุกอย่างค่ะ ถ้านั่งเว้าอยู่บ้านนี่ยังสมาธิบ่มีค่ะพี่น้อง ต่อไปอาอ้อยก็จะหามุมนั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องทุกมื้อค่ะ ก็คงจะนั่งคุยอยู่บ้านอาต้อยล่ะ เพราะว่าบ้านพี่สาวมันโล่ง ก็ขอโทษนะคะ เสียงที่บ่ดังนี่เพราะว่าช่วงนี้อาอ้อยก็บ่สบาย เสียงยังแหบอยู่ค่ะ เมื่อคืนก็ไอเมิดคืน บัดนี้อาอ้อยก็จะสั่งไมค์ค่ะ สั่งในติ๊กต็อกล่ะ ไมค์ที่แฟนคลับแนะนำอาอ้อย อาอ้อยก็จะสั่งซื้อนะคะ อาอ้อยยังบ่เคยใช้เด้พี่น้อง มีเทื่อหนึ่งอาอ้อยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดถ่าย คือเว้าชัดดีแท้ มันเป็นไมค์เสียบ แล้วก็มีสายพะรุงพะรัง บัดนี้มันเป็นไมค์ลอยแล้วค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็จะเข้าไปซื้อ มื้อนี้ล่ะ จะเข้าไปสั่งในติ๊กต็อก ในลาซาด้าเบิ่ง เข้าไปค้นหาก่อน ขอโทษนะคะ จะพยายามที่สุด ขับรถจะให้ระวัง ฝนตกรินค่ะพี่น้อง หาซื้อของมาขายอยู่ร้าน เสาร์อาทิตย์อาอ้อยมาซอยน้องค่ะ ซอยน้องขายของ เฮ็ดเวียกบ้าน หาแนวอยู่แนวกินให้แม่ สมัยนั้นก็ให้ปังปอนให้คุณยาย ก็ค่อยได้ออกมาซอยน้องนุ่ง บัดนี้ก็สิหาให้คุณยายกิน แล้วก็อาอ้อยก็สิได้มาซอยน้องขายของเสาร์อาทิตย์เด้อค่ะ อยู่ร้าน ก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้กินตำบักหุ่งกับอาอ้อยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับที่คอมเมนต์มา เดี๋ยวนี้ก็มีเวลาที่จะได้เบิ่ง บางครั้งก็ได้ตอบแหน่ อาอ้อยก็ตอบได้แต่คำว่าขอบคุณกับรูปหัวใจแค่นั้นนะพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงอาอ้อยนะคะ เปิดโอกาสให้อาอ้อยมีรายได้สร้างอาชีพ อาอ้อยก็จะหามีผู้ใหญ่ใจดีให้สินค้าอาอ้อยมาขายในช่องของอาอ้อย อาอ้อยก็สิได้นำเสนอพ่อแม่พี่น้อง ก็อุดหนุนอาอ้อยแหน่เด้อจ้าเด้อ อาอ้อยก็อยากมีพอมีช่องของเจ้าของ ก็อยากสร้างรายได้ให้เจ้าของ ก็สิหาแนว ดีๆ แนวกิน แนวใช้แนวสอยล่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้อุดหนุนอาอ้อยนำแหน่เด้อ แหน่เด้อจ้าเด้อ คุยกับหลานดีใจ ลูกหลานในบ้านน้องนุ่ง เดี๋ยวนี้อาอ้อยต้องอ่านคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องให้คุณยายหนูพิงฟังทุกมื้อ เดี๋ยวนี้นางเริ่มรู้แล้ว เพราะว่านางบ่เคยสนใจเลย เพราะว่าพี่สาวอยู่เดนมาร์กนี่จะโทรมาเว้าให้อ้ายฟัง อ้ายก็เปิดเสร็จแล้วก็จะคุยกับคุณยาย คุณยายก็เลยต้องมาสอมาถามเฮา เอาโทรศัพท์มาเปิดให้แม่เบิ่งดู นู่นนั่นนี่เขาว่าจั่งใด มึงเว้าให้เขาจั่งใด อาอ้อยจะได้เปิดให้คุณยายเบิ่งทุกมื้อ เลิกงานมาเมื่อวานก็มานั่งอ่านคอมเมนต์แฟนคลับค่ะ อาอ้อยก็ตอบรูปหัวใจไปกับใส่คำว่าขอบคุณนี่มันมาล้ำมาเหลือสำหรับอาอ้อยละ มันบรรยายบ่ได้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ บอกให้คุณยายฟังว่า <laughs> แฟนคลับบอกว่า ให้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ คลิปอะไรอาอ้อยก็ทำ <laughs> ก็จะบอกแต่สิ่งดีๆ กับความเป็นจริงค่ะ อาอ้อยก็อยู่แบบบ้านๆ เฮานี่แหละ อันวันนี้คุณยายก็เริ่มเห็นอาอ้อยในโทรศัพท์ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยถ่ายคลิปเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งกับอาอ้อยเด้ เพราะมันมีประเด็นตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวนี้เลิกงานนี่ถามตลอด เขาเจ้าว่าจั่งใด อ่านให้แม่ฟังดู ก็ต้องอ่านเสียงดังให้คุณยายฟังนะคะ ว่าแฟนคลับผู้นี้จั่งซี้ โอ้ เพิ่นก็คือดีแท้เนาะ เออ ตอบเพิ่นจั่งใดล่ะ ก็ใส่รูปหัวใจให้เพิ่นละแม่ ได้ว่าจั่งซี้ บัดทีนี้มื้อคืนเฮ็ดกับข้าวดึกค่ะพี่น้อง พอดีอันก็มีอันแขกมาบ้านก็โสกันโดนเติบ โสกันแล้วแล้วก็ <laughs> ไปเก็บร้าน ไปเก็บร้านแล้วค่อยไปตลาด ไปตลาดก็ได้มาเฮ็ดกับข้าวให้กิน เพราะว่าหลานเนี่ยสิมีแต่อาอ้อยเฮ็ดกับข้าวให้กินนะคะ อาอ้อยเฮ็ดประจำ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆ อาอ้อยค่ะ อาอ้อยเฮ็ดคลิปมานี่ 6-7 ปีแล้วค่ะ ถ่ายเบิ่ง เบิ่งกิจวัตร เบิ่งการที่อาอ้อยเฮ็ดกับปังปอน ย้อนหลังแต่สมัยหลานป่วย มีโมเมนต์จั่งใดกับหลานก็เข้าไปเบิ่ง ยามจ่มก็จ่ม ยามว่าก็ว่าให้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ เพราะว่าเขาเว้ามาแบบใดอาอ้อยตอบ อยู่ซื่ออาอ้อยสิพูดขึ้นมาลอยๆ บ่ได้พี่น้อง สร้างภาพก็บ่เป็น เว้าหยังอาอ้อยก็คิดถึงหัวอกคนอื่นได้ว่ามันจะผิดใจเขาบ่ ผิดใจเฮาบ่เป็นหยัง ให้มันถูกใจเขา นิสัยอาอ้อยเป็นอย่างนี้ค่ะ สิบ่อันไปร่ำลี้ร่ำไรกับคน เจ้าถามข่อยมาข่อยก็ตอบ เพราะว่ามันบ่แม่นความจริง เพราะว่าข่อยบ่มีพื้นที่ในการที่จะอธิบายนู่นนั่นนี่เลย เพราะว่านี่อาอ้อยก็ขอที่แฟนคลับให้โอกาสอาอ้อยกับฟ้ามันสว่างกับความเป็นจริงมันก็เปิดเผยขึ้นมา โดยที่เฮาบ่เฮ็ดหยัง มันก็เปิดขึ้นมาเองโดยตัวของมันเอง โดยวันเวลาของมันเอง บัดนี้อาอ้อยก็เลยมาคิดหนึ่งที่แฟนคลับพูดขึ้นมาว่า อาอ้อย อาอ้อยทำดี อาอ้อยจะได้รับสิ่งดีๆ อาอ้อยว่าอาอ้อยจะได้รับสิ่งดีๆจากแฟนคลับ ที่มาติดตาม ที่มาเบิ่งอาอ้อย หลังจากมันมีดราม่าเรื่องของน้องขึ้นมา มันก็เลยเฮ็ดให้อาอ้อยนี่คิดได้ว่า โอ้ คนที่จะเฮ็ดให้อาอ้อยได้พลิกชีวิตก็คือแฟนคลับนะคะ อาอ้อยก็จะเฮ็ดในแบบที่อาอ้อยใช้ชีวิตดำรงชีวิตมาแบบนั้น บ่เสแสร้งความจริง อันที่เฮามีเฮาก็บอกว่ามี อันที่เฮาบ่มีเฮาก็ออกบอกว่าเฮาบ่มี บางครั้งมันเป็นแค่เปลือกนอก สิ่งลึกๆเฮาก็เว้าออกมาบ่ได้ เราจะให้คนอื่นเขามาแบกภาระกับทุกสิ่งทุกอย่างกับเฮาบ่ได้ บางอย่างเฮาก็เก็บไว้ บ่แม่นประจานออกมาทุกสิ่งทุกอย่าง ดึงใส่ทุกคนออกมาทุกอย่าง มันบ่ใช่ค่ะ อันไหนเราแก้ไขได้ เราทำได้ เราก็ทำ ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆ เฮาก็ปรึกษากัน ปรึกษาพี่น้อง ปรึกษาแฟนคลับผู้เฮาสนิท ที่เขาให้โอกาสเฮา อาอ้อยพูดได้ค่ะ ที่แฟนคลับคนไหนที่อยากรู้เรื่อง อยากนู่นอยากนี่ก็โทรมาเลยค่ะ อาอ้อยบ่กีดกันบ่หยัง อาอ้อยพร้อมให้คำตอบทุกคำตอบนะคะ อาอ้อยนี่บางครั้งอาอ้อยก็นอยคือกัน อาอ้อยยังคิดเลยว่าสิออกช่องนั่นช่องนี้ไปเว้ากันนะ มันคืออึดอั้นตันใจแท้ ก็นอยอยู่ เพราะว่าเฮาทำดีมาตลอดนะ เฮ็ดดีมาตลอด แล้วสิ่งที่เฮาตอบรับมาน่ะ มันใช่บ่แบบนั้น นี่ล่ะ อาอ้อยก็เลยนอยตรงนี้ ก็อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้อง ขับรถไปตลาดตอนเช้า เดี๋ยวไปเบิ่งตลาดเช้ากับอาอ้อยนะคะ เดี๋ยวอาอ้อยก็ขับรถกันค่ะพี่น้อง เอาความปลอดภัยของอาอ้อยไว้ก่อน พอถึงตลาดอาอ้อยจะพาพี่น้องชมตลาด แวะตลาดเช้า หาซื้อแนวอยู่แนวกินไปเฮ็ดกินรอบเช้านำกันเด้อจ้าเด้อ ถึงตลาดแล้วค่ะพี่น้อง อาน้อยให้เดิน ฝนมันตกริน ตลาดเช้านะ ต้องเดินไปอีกตลาดหนึ่งค่ะพี่น้อง เนี่ย อาอ้อยกับน้องสาว เนี่ย น้องสาวเดินไปละ อาอ้อยกับน้องสาวก็สิเดิน จอดรถไว้ตรงนี้ แต่ว่าต้องเดินไปตลาดพุ้น เดินไปตลาดพุ้น มันจะยังบ่ได้หิ้วของ แล้วค่อยสิมาแวะตลาดที่จอดรถนะคะพี่น้อง ทุกคนดำรงชีวิตเหมือนกันค่ะ หาค้าหาขายเพื่อสร้างอาชีพดำรงชีวิตของแต่ละคน ชีวิตคนเฮามันบ่คือกันคือว่าล่ะ กุนเชียง อร่อย เนี่ยอาหน่อยก็สิเต็มรถจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนี่ยน้องสาวสิซื้อของเต็มรถจั่งซี้ล่ะ ไปทุกมื้อทุกมื้อบัดนี้มื้อนี้ฝนตกริน อาอ้อยก็เลยต้องขับรถมาซอยน้อง ก่อนที่จะไปเฮ็ดงานนะ อันนี้คือคุณยายอยากกินแกงขี้เหล็กก็สิได้ซื้อผักขี้เหล็กไปแกงให้คุณยายอีกค่ะ นะ ฝนตกริน ฝนมันตก เบิ่งบรรยากาศ อุดรเรา ตลาดนี่จะเป็นตลาดเช้าตลาดดึกอะ ออกมาค้าขาย ไผค้าขายก็ได้ลุกแต่เช้ามานี่ รถพุ่มพวงอาหน่อยก็สิขี่เดี๋ยวนี้เอาไว้ พ่อปังปอนว่าสิเฮ็ดรถพ่วงให้น้องอยู่ ว่าน้องขนของเต็มรถมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวอ้ายหาเงินจักหน่อยก่อนอ้ายสิเฮ็ดรถพ่วงให้ว่าซั้น น้องก็ดีใจ ผลไม้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องพู้นองุ่น มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะตลาดเช้าเอาไว้มาถึงแล้วนะคะ ยังมืดอยู่ค่ะพี่น้อง ยังอยู่ในกิน ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของผักค่ะ ผักมีสี่ใบเบิ่งหน่อไม้เด้อ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม สองฝั่ง อันนี้จะเป็นสองฝั่ง ส่วนนี้จะเป็นส่วนของผัก ฝนตกรินค่ะพี่น้อง ฝนตกรินก็ร้านค้าก็บ่ค่อยเปิดหลายนะคะ ส้มโอ ข้าวตอกแตกค่ะพี่น้อง สิได้ยายข้าวตอกแตกแล้วเด้อจ้ะ เป็นถุงบักใหญ่ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม จืดๆค่ะพี่น้อง ถุงขนมเปี๊ยะถุงละ25 บาท ฝนมีทุกไส้เลยเหรอ
อันนี้เหลือแต่ไส้ถั่ว เหลือไส้ถั่วแล้วก็รวมค่ะ
อ๋อ
รวมจะเป็นถั่วหนึ่งไก่สอง
อ๋อ อ๋อ นี่พี่น้อง ข้าวต้มบ้านเฮา อันนี้จะเป็นกอยค่ะพี่น้องกอย กอยยังบ่นึ่งอ๋อจืด จ้า ส้มปลาจ่อมพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
แซ่บเด้อไปมาท่านกับท่านมื้อเนี่ย
เออส้มปลาจ่อมเป็นตาแซ่บ
มื้อนัดกันมื้อนี้ล่ะกับไผกับเมียก็ได้
<laughs> น้ำปลาแดกเจ้านี่แซ่บ เปิดอยู่นี่หอมไปหมดตลาดนะคะ เอาไว้เป็นลูกค้าประจำค่ะ
ของยายเพชร
ของคุณยายเพชรนะคะ อันบ้านเหลื่อมได้ไปดูบ่ล่ะ บ่ได้กินน้ำปลาแดกเลยอันวันพุธเมื่อกี้หนูไป ถ้านั้นสิกินปลาแดกเพิ่นน่ะเดินเข้าตลาดน่ะ ชมบรรยากาศ ตลาดเช้านะคะพี่น้องตลาดเช้ามันจะมีทางมันมีสองฝั่งค่ะตลาด อันนี้เอาไว้มาข้างหน้าแล้ว ตลาดเช้าฝนตกริน กางร่ม บักเขียบช่วงนี้ถูกนะคะ เขียบ ข้าวตอกแตก อาทิตย์หน้าก็สิได้ย้ายแล้วค่ะพี่น้อง ปลาน้อย ซื้อ
มันบ่มี
ซุป
ซุปเห็ดจ้ะแซ่บด้วยจ้ะ
อ๋อซุปเห็ด
ใส่ปลาใส่เม็ดงาพร้อม
ทายแน่เป็นตาแซ่บโอ้เบิ่งเพิ่นใส่เม็ดงา ใส่ถั่วเป็นตาแซ่บค่ะ เออข้าวคั่วว่าซั่น ป่นค่ะพี่น้องป่น ป่นปลาไทบ้านเฮ็ดแบบบ้านๆปิ้งเขียดเบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย
ขายแล้วก็ซื้อจ้าของแซ่บค่ะ
<laughs> ถ่ายแล้วก็ซื้อค่ะ ของแซ่บนะคะ
กบหน่อยกบหน้าบ้านเฮาเด้อไปห่อเขาไปกินรถก็ได้ค่ะ
ป่นปลา
ร้อนใหม่ๆเลยค่ะ
ปุ่นข้าวเหนียวเพิ่นเฮ็ดฮ้อนๆ ผักขี้เหล็กนะคะ พอแล้วผักขี้เหล็ก ปิ้ง ข้าวจี่บ้านๆยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นเขาได้ปลาน้อย ค่ะ เบิ่งบรรยากาศตลาดเช้า เดี๋ยวสิได้มาซื้อผักขี้เหล็กซื้อป่นปลาไปคุณยาย
จ้า10 บาททั้งนี้ขายอยู่
พริก
10 บาท
เอาให้หนูนะ10 บาท
เจียวพริกเขียวอร่อยมาก
อร่อยมาก คุยกับข้าวเหนียวนะ
จ้าข้าวเหนียวเอาบ่
บ่จ้าหนูมีแล้วจ้า
จ้าจ้า
ซื้อไว้ก่อนหาอัน
ให้อยากได้
หาบ่เห็นบ่แม่นดอก
แม่นแม่นบ่เห็นอีหลี
เดินไปหน้าเรื่อยเด้
เอาไปเรื่อยๆเนาะ
เออคนขายก็ไปเรื่อยๆคนซื้อก็ไปเรื่อยๆ
80 ใช่คนซื้อกันไปเรื่อยๆจ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ อันที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนเอาไว้ก็จะย้อนกลับมาซื้อเพิ่นค่ะพี่น้อง ไปข้างหน้าก่อนเพราะว่าเราเพิ่งจุดเริ่มต้น แต่ว่าฝนตกแม่ค้าก็เลยบ่ค่อยหลายนะคะ เฮ็ดยังบ่แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเฮามาชมฝั่งนี้ค่ะพี่น้องบรรยากาศนะคะฝนตกริน ตอนนี้เพิ่นปิ้งขาย มีแต่แนวแซ่บๆแวะมาแถวตลาดรอบเช้าแวะมาซื้อได้เด้อค่ะเพิ่นเฮ็ดสดๆใหม่ๆเจ้านี่แซ่บกว่าเขาเพิ่นนะคะปิ้งกบ เพิ่นกบเพิ่น
ไอ้แอนบูธเจ้าจักบาท
อาอ้อยก็สิได้ มื้อนี้สิไปแกงขี้เหล็กให้คุณยายจ้ะ อันนี้หมากอีหยังจ้ะ
อันนี้หมากผีพวนจ้ะ
หมากผีพวนบ้านเฮา บ่ได้พ้อโดนแล้วเด้เนาะหมากผีพวน <laughs> หากินยาก หมากผีพวนกับพี่น้อง เจอหมากผีพวนก็จะมาเจอหมากข้อหมากข้อหมากอิหยังเนาะนี่ เพื่อหากินยากเด้พี่น้องพวกนี้ เนี่ยผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาเบิ่งคลิปอาอ้อยเด้อจ้ะ สิได้นึกถึงตอนสมัยน้อยๆไปหาเก็บ เจอแล้วผักขี้เหล็ก สิได้กลับมา โอ้ยหมกปลาแหม เป็นตาแซ่บแท้พู้นหมกไข่ปลาพร้อม
ไข่ปลาก็มีครับ
แวะมาซื้อได้เลยคุณช่วงนี้น้ำปลาก็หลาย เบิ่งตลาดเช้า หมกทุกอย่างค่ะ หมกทุกอย่าง ไส้กรอกนู่นน่ะ
พอแล้ว เราอยู่หนองแสง
อยู่ในกินนี่ครบเพียบเบิด ชมตลาดไปก่อนไปนำกันก่อนเด้อจ้ะอาอ้อยพาชมก่อนเดี๋ยว สิได้มาเดินซื้อนะคะ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย อาน้อยก็ซื้ออยู่หม่องหนึ่งอาอ้อยก็ซื้ออยู่หม่องหนึ่งพุ่น แต่แซ่บบ่พี่น้องปิ้งฮ้อนๆปิ้งตับปิ้งเนื้อ เว้าผิดเว้าถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เสียงค่อยค่ะ เสียงอาอ้อยไอหมดคืน เสียงมันแหบ จ้ะ เดี๋ยวอ้อยไปเดินซื้อของกันเด้อค่ะเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้านะคะ อันนี้จะเป็นทุ่งศรีเมืองอุดรค่ะพี่น้องตรงจอดรถหลาย แม่ค้า สองฝั่งค่ะเอาไว้ไปถ่ายฝั่งเดียว ไปเดี๋ยวเอาไว้ไปหาซื้อของก่อนเด้อจ้าเด้อ สวยงาม ตัวนี้จะเป็นห่อยางสิเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งภาพไปเลยจ้ะ
เอาใส่ เอาใส่อีกมันเถอะนะ
ข้าวตอกแตก มีเครื่องมีหยังเรียบร้อย
ไปแก้วเด้อล่ะ
สะเดา
บ่กินยาเนาะ กลายเป็นวิน
เอาไหมจ้า
ได้กินยาไหมแม่
หมากผีพวน บ้านเฮาพี่น้อง เคยกินบ่
25 30 ค่ะ
ข้าวคั่วแต่แซ่บแต่แซ่บ แจ่วเจ้าแซ่บ เอาไว้ซื้อไปกินเนาะ
ตลาดก็บ่ได้ ไม่ได้ใหม่ก็ได้
ของใหญ่ขาด
จ้า พอดี 80 เนี่ย 80 บาทจ้า หมดนี้จ้า
ลืมตัวเข้าสัก 5 บาทบ่
เออ มีหาบ่พ่อ
25 เด้